วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะครับมาพอพี่พอน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับสำหรับมื้อนี้ก็นำแนวทางจากสามอาจารย์กันแล้วกันเพราะว่ามันจ่อแล้วนะครับ อ่าของขออนุญาตนะครับเบิ่งมีมื้อนี้สิบ่เอาข้อมูลเดิมมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะบ่เอาข้อมูลเดิมมาให้เบิ่งนะครับสิเบิ่งข้อมูลใหม่ๆโลดแต่ว่าข้อมูลเดิมก็เบิ่งได้ดอกว่าเดี๋ยวแกแอดหาเบิ่งกันแป๊บเดียวกันเด้อพี่น้องหาหาลางเทื่อลางที่ก็พี่น้องจะเบิ่งข้อมูลเดิมนำเนาะ นะครับ <coughs> เอา มาเบิ่งข้อมูลของอาจารย์สิงห์กรนะครับงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บเดียวพี่น้องลืมตัว <laughs> ลืมหยังล่ะตินะครับลืม หัวข้อข่าวหัวข้อหัวม้วนไว้ต่อไป นะครับ คำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนลงทุนโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเอา นี่คือ คำเตือนก่อนนะพี่น้องนะอย่าลืมนะ <laughs> นะครับเอากาพี่น้องเขามาแล้วกาอย่าลืมนะครับพี่น้องเด้ออ่ากดไลค์กดแชร์ให้น้ำแนวนะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับสำหรับเด้อพี่น้องเด้อนะครับบางคนก็ กดเข้าแล้วก็กดออกกดออกกดเข้านะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไปเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาที่อยู่น้ำกันประจำประจำกับกดแล้วก็แล้วไปเท่เดียวกดครั้งเดียวก็แล้วไปได้พี่น้องเด้อ <laughs> นะครับเอามาเบิ่งกับพี่น้องนะครับบาสิบาสั้นๆมันก็ยาวจังหน่อยนึงนะครับข้อมูลงวดที่ผ่านมานะครับแนวทางของอาจารย์สิงห์ นะเพิ่นให้มาที่นะครับศูนย์กับเกียรตินะครับเด่นไปที่เกียรตินะครับจับชุดไปรุดไปพี่น้องแต่ว่าอ่า มันมีอยู่หกศูนย์ศูนย์หกนะครับหกศูนย์นะครับมันก็ อ่าเพิ่นบาให้บทแต่มันลงไปทั้งตารางนะพี่น้องเนาะนะครับอ่าก็ว่าเพียงพี่น้องนะครับเนี่ยอ่าสำหรับ ข้างล่างนะครับของล่างอ่าเก้าเก้าขึ้นบนบนนะครับพี่น้องนี่สองตัวสองตัวนี้ขึ้นบน นะครับพี่น้องศูนย์ตัวนี้ลงมาล่างอ่ะกับว่าเป็นหยังพี่น้องเนาะมีเขามีรุดเนี่ยนะเป็นธรรมดาแต่งวดนี้นะครับหน่อยโตอยู่ที่พี่น้องนะครับงวดนี้หน่อยนะครับสำหรับอาจารย์สิงห์ นะครับอ่ะมาเบิ่งอาจารย์สิงห์กันแล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแบ่งปันกันมาแล้วนะครับสำหรับ แนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับ ให้มาหน่อยชุดนะครับหน่อยตัวนะครับสำหรับงวดนี้ยางละซีนะครับขึ้นข้างบนกับซีข้างล่างกับซีพี่น้องนะครับให้มาหน่อยอีหลีพี่น้องนะครับความฝันผมคือสิบ่ให้เว้าคือสิบ่เอามาเว้านะครับความฝันของแม่บ้านของอาจารย์สิงห์เพิ่นนะครับขออนุญาตบ่เว้านะพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ วิ่งบนนะครับสองเดี๋ยวขออนุญาตอ่านแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าขันไปบ้างไปแล้วอัดมันบังกล้องพอดีแม้อ่านยาก <laughs> นะครับวิ่งบนหนึ่งกับสี่นะครับวิ่งบนหนึ่งกับสี่เด่นไปที่หนึ่งนะครับเพิ่นชอบเพิ่นมักคือหนึ่งพี่น้องเนาะ หลักร้อยนะครับหลักร้อยสี่ห้าหกนะครับ เพิ่นจับชุดให้ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าหกหนึ่งสี่หนึ่ง สามตัวสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดเก้านะครับสำหรับข้างล่างนะครับสองตัวลงล่างให้มาที่ห้ากับเก้ามักไปที่ห้าเด่นไปที่ห้านะพี่น้องเนาะนะครับสองห้าห้าเก้าแล้วก็แปดห้าแล้วก็แปดเก้านะครับอ่ะ เบิ้งพี่น้องเบิ้งอ่ะบัตรที่นี่ นะครับ สิบแจ้งมาได้เดี๋ยวขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งพี่น้อง ขยายได้ยีดอกนะครับแต่ว่ากะบ่คักปานใด อ่ะเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเนาะบ่หลายตัวบ่หลายชุดนะสำหรับงวดนี้นะพี่น้องนี่เพิ่นมักตัวเพิ่นมักเพิ่นชอบคือเกตหนึ่งนะครับเกตหนึ่งเต็ม นะครับ อ่ะเกตเก้าแล้วก็ร่องนะครับเกตเก้ารองแล้วก็หกหนึ่งกับสี่หนึ่งนี่ก็เป็นตัวร่องนะพี่น้องเนาะ อ่าสลับ อ่าหลักร้อยสี่ห้าหกนะครับหลักร้อยสี่ห้าหกนะครับเอา สามตัวก็สี่เกตหนึ่งสี่เกตเก้าล่างนะครับล่างก็ห้าแปดเฮ้ย ห้ากับเก้าพี่น้องเด่นไปที่ห้าชอบอ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นนักไปทั้งหานะพี่น้องสองห้ากับห้าเก้าแปดห้าตัวร่องนะครับแล้วก็แปดเก้ากับตัวร่องนี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับ งวดที่ผ่านมาด้วยพี่น้องเด้อ อ่าต่อไปนะครับสีเบิงของผ้าพีพี่น้องเข้าไปเบิง เอาผมเขียนไปใส่เนาะบาดนี้เนาะพี่น้องข้อมูลเดิมหายากอยู่ที่หางเทียก็ได้ นะครับข้อมูลเดิมก็หายากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันหลายใบจงไม่หลายก็หายากสิๆแหละพี่น้องเอาฝันเป็นจริงก่อนนะพี่น้องเนาะ ฝันเป็นจริงงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นไหนมาที่นะครับ อ่ะฝันเป็นจริงงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อไปกันย่างไว้จะหน่อยหนึ่งสลับมือนี้นะครับ อ่า แปดหกสี่ งวดที่ผ่านมานะครับมันก็มีหกมีนะครับแต่ว่า อ่ามันบ่เข้ามาพี่น้องเนี่ยศูนย์หก เนี่ยหกเพิ่นมาอยู่เด้แต่ว่ามันบ่เข้าแปดหกสี่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ่เปลี่ยนพี่น้องนะครับสำหรับ อาจารย์ อ่า ฝันเป็นจริงนะพี่น้องนะฝันเป็นจริง วันนี้มาแล้วพี่น้องแอดเฮ็ดง่ายๆบ่บ่ได้เฮ็ดแบบดีๆบ่ได้เฮ็ดรูปแบบแบบเพิ่นเฮ็ดมานะพี่น้องเนาะ อ่าหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพิ่นให้มาที่ หก หนึ่งสี่นะครับหกหนึ่งสี่จับชุดหกหนึ่งสี่หกแล้วก็หนึ่งสี่เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับแนวทางของฝันเป็นจริงพี่น้องโอ้ยปากกาก็บ่ออกปานใดอ่ะ เอาสีนี่มันจังออกแน่จังหน่อยนึงครับ อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเนาะแคปหน้าจอกันไปนะครับเพื่อเพื่อบ่ให้กันลืมเนาะพี่น้องเนาะเพื่อลืมเอากับพิจารณาพี่น้อง อ่าพิจารณาชื่นชอบก็จัดขัดกับผ่านด้วยพี่น้องเด้อแนวทางของฝันเป็นจริงนะครับแนวทางของฝันเป็นจริง อ่ะ ต่อไปเลยนะพี่น้องนะต่อไปนะครับต่อไป อ่า ซีโอนำของอาจารย์ท่านใดละบาดนี่เดี๋ยวเพิ่งได้พี่น้องเด้อขอเบิ่งข้อมูลย้อนหลังก่อน <laughs> นะครับ อ่ะอย่าลืมพี่น้องนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ซอยกันนะพี่น้องตีต่างว่า อ่า ลิตนทางช่องเฮากันแล้วกันนะพี่น้องเนาะอ่าที่ว่าเฮ็ดบุญเป็นการสนับสนุนนะครับเป็นการสนับสนุนทางช่องเฮานะครับช่องน้อยๆนะครับให้มีโอกาสได้ อ่าเกิดน้ำเพิ่นแน่เนาะสนุก พี่น้องนะครับ เอาผ้าบวชใหม่กับบ่ทันแล้วถามเพิ่นอยู่ได้มาไป <laughs> นะเพราะว่าอ่า แอดบ่ได้โทรโดยตรงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ต้องผ่านคนกลางจักหน่อยนึงนะครับ เห็นสัมบ่เนาะบัดนี้ว่าสิเอา อีกอาจารย์หนึ่งนะครับถ้าบ่เห็นก็จะแต่ของ ของของของงวดใหม่เลยนะพี่น้องเนาะ เนี่ยบ่มีอีหลีพี่น้องอ่ะ ต่อไปนะครับเป็นของแอดยืนนะครับของอาจารย์ยืนนะพี่น้องเนาะ อ่าทั้งบนทั้งล่างมาในชุดเดียวกันเลยพี่น้องนะครับ ของแอดยืนเนี่ยให้มาที่ อ่าสองตัวลงล่างนะครับให้มาที่หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองเก้าสองศูนย์นะครับข้างบนนะครับเจ็ดหกแปด นะครับเจ็ดหกแปด สองตัวหกแปดนะครับเอ้าหน่อยๆที่พี่น้องเอาเจาะนะครับโอ้ยปิดตารุ่นอยู่ที่พี่น้องนะครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับแนวทางของ อาจารย์ยืนหรือว่าแอดยืนเฮ้านะพี่น้องเนาะนะแอดยืนพี่น้องเอา ผมเขียนข้างบนเอ่อข้างข้างล่างอยู่ข้างบนด้วยพี่น้องเด้ออย่าสับสนเลย ข้างล่างอยู่ข้างบนพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะไปหลงกดนะครับ อ่ะ หลงกดอ่า ปิดมาหันนะครับก็เลยต่อกันไปเลยพี่น้องเนาะเขียนข้างล่างไว้ข้างบนเขียนข้างบนไว้ข้างล่างพี่น้องเอานี่นี่คือข้างข้างบนด้วยพี่น้องข้างบนนี้ข้างล่างสังเกตจะมีสามตัวแล้วก็สองตัวข้างบนนะพี่น้องเนาะข้างล่างที่อยู่ข้างบนพี่น้องหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองเก้าสองศูนย์นะครับอ่าเพิ่นเด่นมาที่เก้ากับศูนย์นะครับอ่าหลักหน่วยหลักสิบก็คือหนึ่งกับสองนะพี่น้องเนาะสำหรับสามตัวให้มาที่เม็ดเดียวพี่น้องหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดหก <laughs> เจ็ดหกแปดได้พี่น้องเด้อหกแปด เจ็ดหกแปดเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องอ่าสำหรับท่านใดชื่นชอบอาจารย์ แอดยืนนะครับพี่น้องนะครับแนวทางเพิ่นก็หาลางเทื่อกับเขาดีดีที่พี่น้อง นะครับเขาดีอยู่บางเทื่อบางที่ก็หลุดก็มีเป็นธรรมดาละพี่น้องนะครับอย่างที่ แอดมินเคยว่าประจำประจำนะพี่อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาเนาะนะครับคือให้เขาจะคอยคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับคิดคำนวณย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะคิดคำนวณตามสถิติที่น่าควรสิเป็น หางเทียมกับบ่เป็นหางเทียมมันก็เป็นนะพี่น้องเนาะเอาธรรมดาได้พี่น้องเด้ออ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับแอดยืนนะครับ อ่ะยังอาจารย์ท่านใดมื้ออื่นนี่แอดสิลองลองอ่าโทรเข้าไปหาอาจารย์วัดป่าเพิ่นพี่น้องนะครับอย่าปากไปปากมาเด้อ <laughs> เดี๋ยวครับคอยเบิ่งกันไปนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์วัดป่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดสิโทรไปเพราะว่าเพิ่น อ่าพูดถึงคำแม่นธรรมดากันมันบ้านเฮากับว่าเพิ่นให้ให้ผมอยู่คือว่าโทรไปหาเพิ่นแนว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวงวดสิมาแอดสิโทรลงไปลองมือมื้ออื่นนะครับพรุ่งนี้ อ่ากะว่าเพิ่นแต่หันแล้วพุ่นละน่าจึงโทรไปจังไดก็ได้เรื่องได้เล่าจังไดก็เสียงสีมาบอกสู่พี่สู่น้องเฮาฟัง เนาะเนาะมื้ออื่นนี่เสียหลายอาจารย์อยู่เด้หนุ่มฝันแม่นนี่ก็ จื้อบ่ทันได้ <laughs> เพิ่นเว้าสู่ฟังก็ลืมพี่น้องนะครับรู้จักแต่ว่าหามาฝันว่าเกี่ยวกับหาหาล่ะแต่ว่าหาหยังลืมเพิ่นลืมว่าซั่นเพิ่นว่าบ่เพิ่นลืมดอกไอ้ ผมเนี่ยลืมนะครับจักแม่นหาหยังลืมบ่ได้เขียนไว้นะเพราะว่าฟังปากต่อปากนั่นแหมเนาะนะครับอ่ะพระบวชใหม่กับพระได้ถามเดี๋ยวมื้ออื่นนี่อาจสิเป็น เทิงสรุปบ่แน่ใจอาจสิสรุปพร้อมเนาะมื้ออื่นเนาะนะครับอาจสิยาวในจังหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อเอาติดตามกันไว้เนาะเป็นโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ เอามาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะพี่น้องอ่าหรือว่าอาจารย์ท่านใดนะครับหรือว่าพี่น้องผู้ใดฝันแม่นฝันคิวนะครับอยาก แบ่งปันข้อมูลแบ่งปันแนวทางกันยินดีนะครับเด้อนะครับอยู่ที่นั่นละตามหมายเลขที่ขึ้นต้นต้นไว้ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันล่ะอ่ามาเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับ อาอาจารย์สิงห์ไปไหนมาที่ตามนี้นะพี่น้อง ตามนี้นะครับอาจารย์สิงห์นะพี่น้องเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหกหนึ่งสี่หนึ่งสามตัวเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดเก้านะครับ แนวทางของอาจารย์สิงห์ได้พี่น้องเนื้อสลับสองตัวลงล่างก็คือสองห้าห้าเก้า แปดห้าแล้วก็แปดเก้าพี่น้องนะครับหลักร้อยสี่ห้าหกนะครับจับไม่ก็ได้อันบ่มักอันสี่มักเอาใส่หาแท่งก็ได้แล้วใส่นี่ใส่หกแท่งก็ได้แล้วแต่พี่แล้วแต่น้องนะพี่น้องเนาะอ่ะ ต่อไปเป็นของฝันเป็นจริงพี่น้องฝันเป็นจริงสำหรับท่านที่เขามาใหม่แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้ออ่าแคปบ่เป็นก็เขียนเอาเขียนบ่เป็นก็ <laughs> จื้อเอาจื้อบ่ได้ก็ว้ายเปิดเบิ่งได้หลายเที่ยกลับไปกลับมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับฝันเป็นจริงเพิ่นให้มาหน่อยๆเด็ดๆแข็งๆนะครับเพิ่นธรรมดาเพิ่นจะมีอ่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแอดบ่ได้เขียนไว้นะพี่น้องเนาะอ่าเขียนแบบ รูปแบบธรรมดาธรรมดาเลยพี่น้องเพื่อ ง่ายๆนะครับพี่น้องเนาะ หนึ่งงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องอ่าสี่ หนึ่งหกโอ้ยหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่หกแล้วก็หนึ่งสี่พี่น้องเอาจ่อๆหน่อยๆเอาเจาะแข็งๆเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของอาจารย์แอดยืนนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วพี่น้องเนาะอ่ะ แอดยืนก็ให้มาหน่อยๆพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยนะพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแอดแอดยืนนะครับอ่าหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์สองเก้าสองศูนย์ครับแล้วก็สามตัวเจ็ดหกแปดแล้วก็หกแปดพี่น้องนะเขียนข้างล่างไว้ข้างบนเขียนข้างบนไว้ข้างล่างอ่ะบ่เปลี่ยนพี่น้องเนาะ พิจารณานะครับตามนี้นะครับอ่ะสุดท้ายนะครับสุดท้าย อ่าสุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักบ่ว่าสิเป็นทั้งอ่าเจ้าของข้อมูลอาจารย์สิงห์เนาะพี่น้องเนาะแบ่งปันข้อมูลมานะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับทุกงวดทุกงวดนะครับอาจารย์ แอดยืนนะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันเนาะเบิ่งแบ่งปันมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับ อ่าแล้วก็ ฝันเป็นจริงนะครับเจ้าของข้อมูลขอบคุณหลายกันแล้วกันนะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ให้ เอฟ ซี มันหมานนะครับเด้อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหมานๆได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขสุขคนคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ไปพอกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ